Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะเกร็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ เราจะไปดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้าง แล้วเราก็จะไป ดูเครื่องปั้นดินเผากันนะครับ โอเค ไป
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำเลิกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกันฮะ
แต่ฉันว่ามันน่าจะมีคนรับผิดชอบบ้างนะ Made in Thailand แฟนแฟน
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอ รเมื่อวานเว้นไปบางบอนสาวสาวงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับมาวันนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะเกาะเกร็ดแล้วเออนี่ต่อไปนี่เราจะไปดูเครื่องปั้นดินเผากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับต่อไปนะครับเราจะมาฟังประวัติของเกาะเกร็ดนะครับ ว่าความเป็นมาของเกาะเกร็ดนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ฟังได้เลยครับ
เกาะเกร็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนนทบุรี รู้จักกันดีในฐานะแหล่งชุมชนคนมอญที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาและประเพณีวัฒนธรรมแบบพื้นบ้านดั้งเดิมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดี เกาะเกร็ดมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สังเกตได้จากวัดวาอารามต่างๆ บนเกาะส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่คงร้างคนเมื่อพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ หลังจากกอบกู้เอกราชได้ พระเจ้าตากสินมหาราชจึงโปรดให้ชาวมอญมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ โดยชาวมอญบนเกาะเกร็ดนั้น มีทั้งที่เข้ามาในสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัชกาลที่สอง ต่อมาเมื่อตั้งอำเภอปากเกร็ดขึ้นแล้ว เกาะสระกุลจึงมีฐานะเป็นตำบลและเรียกว่าตำบลเกาะเกร็ด เกาะนี้จึงมีชื่อว่าเกาะเกร็ด
ครับตอนนี้เราและชาวคณะนะครับ ก็มาถึงหมู่บ้านโอ่งอ่างแล้ว เราจะไปดูกันนะครับว่าการปั้นนั้น มันจะเป็นยังไงครับไปครับ
คำลง นกกาโพพงคืนสู่รวงรัง แต่คืนนี้มีเสียงดัง ฟังดูคล้ายดังมโหรี ใช่แล้ว นี่คือเวลาที่โลกใบนี้ จะได้ยินยนต์ดนตรี
นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมา ตอนนี้เราก็ถึงโรงปั้นแล้วครับ ก็ข้างในนะครับ มันจะมีการสาธิตการปั้นให้เราดูกัน เราก็จะ อาจจะลงมือทำกันเล็กน้อย ว่า แล้วมาดูกันนะครับมันจะสวยไหม
อย่างบา
เรื่องราว ชีวิตปวดร้าวกลายเป็นบทเพลง บอกผ่านคำร้องบรรเลง สอนใจให้กับคนหนุ่มสาว อย่าท้อ
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เขาก็มีการสาธิตการปั้นอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ลงมือ อาจจะลงมือทำกัน หา
ใครที่โศกที่เศร้า ฟังเพลงบ่าวลาวผ่อนคลาย
โชคชะตาหนักปานไหน
การทำเครื่องปั้นดินเผาของชาวไทยเชื้อสายมอญที่ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชนชาติมอญที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สันนิษฐานว่าคงจะมีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่อยู่เมืองมอญก่อนที่จะอพยพเข้ามาในประเทศไทย เมื่อชาวมอญได้รับพระบรมราชานุญาตได้ตั้งบ้านเรือนบริเวณปากเกร็ด ซึ่งสภาพดินเหมาะสมในการทำเครื่องปั้นดินเผา ส่วนเครื่องปั้นดินเผาที่ทำขึ้นเมื่อมอบแก่บุคคลสำคัญก็จะเป็นรูปแบบ เช่น หม้อน้ำ โอ่งสลักลายวิจิตร ซึ่งสามารถสั่งได้ได้เกือบรูปแบบตามความต้องการของผู้สั่ง ทางราชการได้เห็นคุณค่าของการทำเครื่องปั้นดินเผา จึงได้ถือเอาหม้อน้ำลายวิจิตรเป็นตราสัญลักษณ์จังหวัดนนทบุรี
ครับก่อนจะ ก่อนที่เราจะทำนะครับ เราก็ต้อง ไปซื้อดินมาปั้นนะครับ แล้วเขาจะสอนวิธีการปั้นเราครับ ว่าวิธีทำนั้นมันทำยังไง แล้วก็ จะลงมือทำกันโอเค
อยู่นั้นฉันรู้ว่ามันนั้นไม่ง่าย
ขั้นตอนแรกเราเอามือจุ่มน้ำมาลูก เอามือจุ่มน้ำแล้วก็กอดดิน จับดินนิ่งๆค่อยๆนะมือเราจะไปกดมากไม่ได้ลูกกดมากมันจะเบี้ยว อืมนั่นแหละ เพราะว่าขั้นตอนแรกเราต้องนี่นะกอดดินให้นิ่งๆก่อน ก่อนที่เราจะเจาะดินแล้วก็รีดดินถ้าเรากอดดินไม่นิ่งนะเราเจาะไม่ได้
เดียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมนี่
คุณลุงครับ ส่วนมากดินนี้ มามาจากตรงไหนฮะ จากเกาะเกร็ด
โอ้ดินนี้มาจากปทุม
ครับ
ปทุมปทุมธานี
ปทุมจ้ะฮะ
แถวสามโคก
อ๋อ สามโคก อ๋อ
ก็ดินท้องนาเนี่ย
อ๋อ
ดินท้องนาที่เขาทำนากันบางคนเขาก็เอาหน้าดินมาขายนะ
อื
เขาเขาเขาขุดหน้าดินมาขาย
ม
ตอนนี้เดี๋ยวลุงเจาะตรงกลาง
เนี่ย เดี๋ยวลุงจะมาเจาะตรงกลางแล้วนะครับ
ตอนนี้ ก่อนที่ว่าก่อนจะ รีดดินขึ้นเราเจาะตรงกลางแต่มือต้องนิ่งนะแต่เราเจาะไปลึกไม่ได้เราเจาะได้แค่นี้
มันต้องนิ่ง
อย่าให้ตูดมันถึงแป้นนะหากตูดถึงแป้นตูดพวกนี้มันจะรั่วไงตอนนี้เราหุบดินเข้านิดนึงตอนเราจะรีดดินขึ้นนะ
อืม
ตอนนี้ถ้าเรา หุบดินเข้าได้แบบนี้ตอนนี้เรารีดดินขึ้น อืมการรีดดินขึ้น
ดีโว้
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว เป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
เอาช่วงนี้รีบไป เพราะการทำทรงสูงเนี่ยมันจะยาก ถ้ามือไม่นิ่งไม่ได้
ครับ
ต้องมือนิ่ง ถ้าลายแล้วไม่ติดเราก็แก้ได้
ปล่อยก่อนนะ
ต่อไปจะเป็นการขึ้นลายแล้วนะครับ
ปล่อยก่อน
เราได้ทรงของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เราก็เหยียบเบรกเหมือนเดิม
อืมมีชัดเลย
มองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาวๆยืนชมเฮ้ยตาดมใช่ไหมเนี่ย
ท็อปเป็นไงบ้างวันนี้ทำ
มันมันอ่ะแบบยังไงอะ มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดอ่ะ
อ๋อ มันต้องใช้จิตวิญญาณหรือฝีมืออะไรไหม
ต้องต้องใช้สมาธิสูงอ่ะ
อ๋อ
ต้องมีสมาธิง่ายๆ ทุก
สมาธิ
ทุกคนทำได้อ่ะ
เหมือนเหมือนที่เราทำใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้
อ๋อ นี่
ครับผมจากที่พวกเราได้ลงมือทำเครื่องปั้นดินเผาของพวกเราเองนะครับเป็นรูปหม้อนะฮะแล้วก็วันนี้ทำให้พวกเราได้รู้สึกว่าประโยชน์ที่ได้รับวันนี้นะครับก็คือว่าเราได้เรียนรู้กับวิถีชีวิตเก่าๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาเพราะว่าที่นี่เป็นภูมิภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่นานมากนะครับและเราได้เห็นว่าที่นี่เป็นอะไรที่แบบ สุดเซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าเราอยู่แต่ในเมืองไม่ได้เจอพวกแบบนี้ส่วนมากก็ซื้อเองแต่พอได้ลงมือทำก็ได้รู้ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจครับผมยังไงก็อยากจะเชิญชวน วัยรุ่นทุกคนนะฮะวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับอยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับใกล้ๆเกาะเกร็ดนะครับที่นนทบุรียังไงก็ คุณไม่ผิดหวังแน่ครับคุณไม่ผิดหวังแน่ครับ
สาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย
ชีวิตบางคน
ดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวให้หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ